ตอนนี้ผมใส่ลูกปลาลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าหาลูกปลาไม่เจอ โอเค เจอแล้วนะฮะ กำลังว่ายงงในดงไรแดง <laughs> จะเห็นว่าไรน้ำนางฟ้าเนี่ยตัวเท่าหนวดของไรแดงเองมั้ง <laughs> ไล่งับใหญ่เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องรายการปลากัดไทยนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการอนุบาลลูกปลากัดกันนะครับ ผมเนี่ยมีโอกาสได้เลี้ยงลูกปลาไว้คอกหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ออกจากวอร์ดมาได้ 3 วันแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นวันแรกๆของการเริ่มกินอาหารของลูกปลานะครับ เพื่อนๆก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับ ว่าช่วงแรกๆของการอนุบาลลูกปลาเนี่ยอาหารถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ ให้ลูกปลาเนี่ยมีกินอย่างเพียงพอนะครับ อัตราการรอดเขาก็จะสูงตามไปด้วย แต่ว่าหลายคนก็ใช้อาหารในการอนุบาลลูกปลาในหลายๆอย่างที่ตัวเองมีนะครับ เราวันนี้เนี่ยผมเองก็ไม่ได้เจาะจงว่าอาหารตัวไหนดีหรือไม่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะมาเปรียบเทียบให้เห็นกันนะครับ ว่าขนาดของอาหารที่เราใช้เลี้ยงลูกปลาเนี่ยก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราก็ควรจะเลือกอาหารให้ลูกปลาในขนาดที่ลูกปลาสามารถกินได้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะตักลูกปลาออกมานะครับ แล้วก็ จะเตรียมไรแดงเอาไว้นะครับ เตรียมไรน้ำนางฟ้าแรกฟักเอาไว้นะครับ แล้วเรามาเปรียบเทียบกันนะครับว่าไรแดงของเราลูกปลาแล้วก็ไรน้ำนางฟ้าเนี่ยขนาดของเขาแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ โดยที่ผมเนี่ยจะมาเทียบให้เพื่อนๆเห็นเลยนะครับว่าขนาดของไรแดงนะครับ ไรน้ำนางฟ้า แล้วก็ลูกปลากัดเนี่ยขนาดเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยเขามีขนาดแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ คิดว่าอาหารชนิดไหนนะครับที่เหมาะสำหรับการอนุบาลลูกปลามากกว่ากัน เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับว่าเนื้อหาเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าอย่าลืมนะครับช่วงท้ายเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูจบแล้วนะครับ เพื่อนๆใช้อาหารอะไรในการอนุบาลลูกปลาและให้ผลยังไงนะครับ แล้วก็ลูกปลาของเพื่อนๆรอดเยอะไหมนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเราด้วยนะครับว่าใช้แล้วเป็นยังไง แล้วก็แนะนำเพื่อนๆว่าควรจะใช้อาหารตัวไหนในการเลี้ยง มีข้อดีข้อเสียยังไงก็บอกกันมาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมเนื้อหากันนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ เปรียบเทียบขนาดของตัว ไรแดงนะครับกับขนาดของไรน้ำนางฟ้าแรกเกิดนะครับ แล้วก็จะให้เพื่อนๆดูขนาดของลูกปลากัดแรกเกิดอายุ 3 วันด้วยนะครับ ว่าขนาดของเขาเนี่ยมีขนาดแตกต่างกันยังไงนะครับ เพราะว่า ขนาดของอาหารเนี่ยมีผลกับการกินของลูกปลานะครับ เพราะว่า ลูกปลาตัวเล็กนะครับ ขนาดของอาหารเขาก็ควรจะเล็กไปด้วยนะครับ เพราะว่าปากเขาค่อนข้างเล็กนะฮะอันนี้ผมเตรียมลูกปลาช้อนออกมาไว้นะครับเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าลูกปลา 3 วันนะครับ ก็เห็นแต่ตาเลยนะฮะขนาดประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าขนาดของไรแดงนะครับ ขนาดของไรน้ำนางฟ้านะครับ ถ้าส่องดูใกล้ๆแล้วเนี่ย มันจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเลนส์นิดหนึ่งนะครับ โอเค เปลี่ยนเลนส์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ดูตัวลูกปลากันนะครับ ว่าขนาดของลูกปลาแรกเกิดนะครับ ถ้าส่องดูใกล้ๆแล้วเนี่ยขนาดเขาจะประมาณไหนนะครับ เพื่อนๆลองดูตรงกลางหน้าจอนะครับ ดูได้แค่ประมาณนี้เนาะก็ซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ขนาดของลูกปลาเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ หัวโตๆนะครับ ตาดำๆเนาะ ช้อนมาหลายตัวอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ระหว่างตัวไรแดงกับไรน้ำนางฟ้านะครับ ผมให้ดูไรแดงก่อนละกันนะครับ ตัวไรแดงนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมขยายขึ้นมานิดนึงนะครับ เป็นไรแดง ตัวนี้เป็นไรแดงมาโครนะครับ ดูนะครับ นี่คือขนาดของไรแดงมาโครนะครับ เพื่อนๆ เวลาดูแบบซูมแบบนี้เนี่ยก็อาจจะ แยกค่อนข้างยากนะครับ ว่าขนาดมันโตสักเท่าไหร่กันแน่นะ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะมีวิธีให้เพื่อนๆดูว่าเพื่อนๆจะดูได้ยังไงว่า ขนาดของไรแดงเนี่ย เทียบกับขนาดของปลานะครับ มันมีขนาดแตกต่างกันยังไง ตัวที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็นตัวไรแดงนะครับ เป็นลูกไรแดงที่น่าจะมีอายุไม่เกิน 2 วันนะครับ ตัวก็จะเล็กลงมานิดนึงนะครับ ไม่โตมากนะ ทีนี้เรามาลองดูไรน้ำนางฟ้า ดูไรแดงไปแล้วเนาะ นี่ไรแดงนะครับ เพื่อนๆจำขนาดไว้นิดนึงกัน แล้วก็ที่ระยะ ซูมเท่านี้นะครับ ขนาดของไรแดง มีขนาดเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูไรน้ำนางฟ้าที่อยู่ข้างๆกันนะครับ เห็นไหมครับ ขนาดแตกต่างกันเยอะไหมครับ เนี่ยครับน่าจะพอสังเกตได้นะครับว่าตัวไรแดงนะครับ ขนาดค่อนข้างโตเมื่อเทียบกับไรน้ำนางฟ้าแรกเกิดนะครับ จะเห็นว่าไรน้ำนางฟ้าเนี่ยตัวเท่าหนวดของไรแดงเองมั้ง ลองเทียบดูนะครับนี่เทียบให้ดูใกล้ๆเห็นเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยขนาดของอาหารนะครับที่มีขนาดเล็กกว่า มันก็เลยเหมาะกับลูกปลาแรกเกิดมากกว่านะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเทียบกันอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆก็อาจจะนึกภาพไม่ออก เดี๋ยวเราลองใส่ลูกปลาลงไปนะครับ ว่าขนาดของลูกปลากับขนาดของไรนางฟ้าแรกเกิดกับไรแดงนะครับ จะมีขนาด เป็นยังไงนะครับ เมื่อเทียบกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เริ่มที่ดูลูกปลากันนะครับ ว่าขนาดของลูกปลา อันนี้เป็นช้อนข้าวของเซเว่นนะครับ ก็มันจะใหญ่หน่อยนะฮะถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยก็จะเห็นว่าตัว ลูกปลาเนี่ยตัวนิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาลูกปลาเนี่ยใส่ลงไปใน เหลี่ยมที่เราเตรียมไว้นะครับ ที่มี ไรนางฟ้าก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้คือเทลงไปแล้วนะครับ ลูกปลาเราอยู่ไหน ยังไม่ได้ให้อาหารเขานะครับเช้านี้น่าจะกำลังหิว อ่ะเนี่ยครับนี่คือลูกปลานะครับที่เราใส่ลงไป2ตัวนะครับ แล้วก็ขนาดของไรนางฟ้านะครับ ที่เขากำลังไล่กินอยู่นะครับ ตอนนี้น่าจะกำลังหิวแหละนะเมื่อเช้าไม่ได้กินเนี่ย นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือขนาดของไรนางฟ้ากับขนาดของลูกปลานะครับ เดี๋ยวลองซูมเข้าไปใกล้ๆดูนะครับ การกินของเขา ไล่กินได้ง่ายเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กินไปแล้วนะครับ ไล่งับใหญ่เลยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวทิ้งไว้แป๊บเดียวอิ่มเลยนะครับ ซัดไปแล้ว หนึ่งตัวของ ลูกปลาเรานะครับอันนี้อายุ3วัน ผมไม่มั่นใจนะครับ ว่ากินไปกี่ตัวแล้วนะครับเขาถึงจะอิ่มนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเยอะเนี่ยเขาคงกินจนท้องป่องเลยนะครับ นี่กำลังไล่กิน นะครับ ถ้าเกิดเป็นอาหารมีชีวิตนะครับ มันดีตรงที่ว่าน้ำมันไม่เสียนะครับ แล้วก็เขาก็จะได้ฝึกเรื่องของการล่าด้วยนะครับ เพราะปลากัดเนี่ยเป็นสัตว์กินเนื้อนะครับ แล้วเขาก็ อยู่ในธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะชอบล่านะครับ ล่าหากินของเขาเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งไรแดงกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ปลาลงไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอผมสักครู่ ตอนนี้ผมใส่ลูกปลาลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าหาลูกปลาไม่เจอ โอเค เจอแล้วนะฮะ กำลังว่ายงงในดงไรแดงอยู่ <laughs> นะครับเนี่ยฮะนี่เราเพื่อนๆลองดูนะครับว่า ขนาดของลูกปลาของเรานะครับ ระยะซูมเข้าไปนะครับ ตอนนี้ กำลังอยู่ในกลุ่มของไรแดงนะครับ เห็นไหมครับ ที่เพื่อนเห็นปลิวอยู่นี้คือคราบของไรแดงนะครับ นี่คือคราบของไรแดงที่เขาลอกออกมานะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะได้แค่ไหน ดูนะครับ ตอนนี้เขายังงงอยู่ว่าตัวที่ว่ายอยู่เนี่ยมันคือตัวอะไรนะครับ แล้วก็ทำไมตัวมันโตโตนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เราดูครับว่าเขาโอ้ย โดนไรแดงชนไปไหนแล้ว <laughs> หายเลย กลับมาเจอแล้วนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆอยู่ตรงกลางหน้าจอเลย เขาก็พยายามอยู่นะครับว่าจะกินยังไงได้นะครับ เพราะว่าตัวไรแดงมันตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ เมื่อเพื่อนๆเทียบดูนะครับ ตัวเท่ากับหัวของลูกปลาเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยเลี้ยงด้วยไรแดงนะครับสำหรับลูกปลากัดแรกเกิดเนี่ย สิ่งที่ต้องแยกให้ได้ก็คือแยกตัวไรแดงตัวโต ให้เหลือแค่ลูกของไรแดงนะครับ ซึ่งลูกของไรแดงเนี่ยจะมีขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าความยากของการเอาแยกลูกไรแดงคือ มันต้องใช้อะไรมากรองนะครับ ถึงจะ แยกไปให้ลูกปลาของเราได้นะครับ ดูขนาดของลูกของไรแดงกับ ขนาดของไรแดงตัวเต็มวัยนะครับ มันก็ มีขนาดต่างกันจริงๆแหละ แต่ว่า เมื่อเทียบกับลูกปลาแล้วนะครับ ขนาดของลูกไรแดงก็ยัง มีขนาดใหญ่อยู่เหมือนกัน นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโอกาสที่ลูกปลากัดเนี่ยจะกินลูกไรแดงได้นะครับ มันก็เอาเป็นว่ามีโอกาสน้อยกว่าการกินลูกไรน้ำนางฟ้าละกันนะครับ ผมยังไม่เห็นตัวลูกปลาเราสามารถกินไรแดงได้เลยนะครับอันนี้ผมมาเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าขนาดของลูกปลา ขนาดของไรน้ำนางฟ้า แล้วก็ขนาดของไรแดงนะครับ มีขนาด เมื่อเทียบกันแล้วเป็นยังไงนะครับ นะครับ ถ้ากินคงตัวเดียวคงอิ่มเลยนะครับ แต่ว่าปัญหาคือกินไม่ได้นะครับ ตอนนี้ เพราะว่าขนาดของไรแดงเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ค่อนข้างโตนะครับ แล้วก็ ดูนะครับ ดูอีกทีนะครับ ขนาดของตัวไรแดง แล้วก็ขนาดของไรน้ำนางฟ้านะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูซิว่าเจ้าสองตัวที่ปล่อยลงไปในไรน้ำนางฟ้าเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ อิ่มหรือยังเนาะ นี่ครับ เราเจอแล้วครับ ลูกปลานะครับ ที่ปล่อยไว้กับไรน้ำนางฟ้าสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาน่าจะ เริ่มกินแล้วครับ เผลอๆอาจจะอิ่มแล้วด้วยนะครับ เราลองดูสิครับว่าถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆเนี่ยจะเห็นพุงเขาไหมนะครับ พุงโตขึ้นหรือเปล่า เนี่ยครับ น่าจะได้กินแล้วล่ะ นี่ครับ ก็เอามาเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ซูมไปใกล้สุดแล้วนะครับ ลูกปลาก็ดูตัวใหญ่ขึ้นนะครับ เนี่ยฮะ เราดูซิว่าเขาจะกินไรน้ำนางฟ้าอีกไหมนะครับ อิ่มหรือยังเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ มีข้อแนะนำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ใช้อาหารอะไรในการอนุบาลลูกปลาแรกเกิดกันบ้างนะครับ แล้วก็อัตรารอดเป็นยังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับใครที่ใช้อาหารตัวอื่นนะครับ ตอนนี้ยังหาตัวลูกปลาเราไม่เจอเลยนะครับ ไม่รู้ได้กินหรือยังเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็รบกวนฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ